สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Manny's Lifestyle TV ค่ะ ในช่วงของ Study Tips นะคะสำหรับวันนี้นะคะโฟรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะโฟจะมาแนะนำนะคะวิธีนะคะ การอ่านค่ะ อ่านยังไงให้กลายเป็น professional speaking นะคะ ก็คือวิธีการพัฒนาการอ่านให้เป็นการพูดนะคะ ที่ดูเป็น professional นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะโฟนะคะจะมานะคะสาธิตนะคะวิธีการอ่านนะคะวิธีการอ่านที่จะสามารถ develop คือสามารถที่จะพัฒนาจากการอ่านให้เป็นการพูดภาษาอังกฤษของเรานะคะ พัฒนาภาษาอังกฤษของเราเนี่ยให้ดีขึ้นให้เก่งขึ้นจากการอ่านนะคะทำยังไงหลายๆคนคงสงสัยใช่ไหมคะ นะคะวันนี้โฟนะคะก็จะมาแนะนำนะคะวิธีมาแนะนำวิธีแล้วก็ ขั้นตอนของการฝึกนะคะแล้วโฟก็จะสาธิตให้ทุกคนดูด้วยนะคะว่าอ่านยังไงนะคะที่โฟทำอยู่ทุกวันนี้ที่โฟแบบว่าอันนี้เป็นวิธีโฟบอกแล้วนะคะว่าโฟไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ professional ด้านภาษา แต่ว่าโฟมาแนะนำแล้วก็มาแชร์วิธีการฝึกภาษาของโฟให้กับน้องๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะได้นะคะได้ดูกันแล้วก็เผื่อใครชอบนะคะก็สามารถนำวิธีของโฟเนี่ยไปฝึกนะคะไปสามารถแบบว่าเอาไปแบบ adapt ใช้ในตามแบบว่าคือตามสไตล์ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาดูนะคะมาดูขั้นตอนก่อนนะคะว่าขั้นตอน ในการนะคะ พัฒนาการอ่านให้กลายเป็นการพูดเนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะที่อันนี้โฟ list มานะคะโฟแบบคือโฟคิดมาให้มันเป็น4ขั้นด้วยกันนะคะ4ขั้นตอนด้วยกัน คือโฟจะเริ่มจากนะคะแบบที่1เลยนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะก็คือเลือกบทความสั้นๆมา1บทนะคะจากหนังสือหรือว่าแบบจะเป็นข่าวหรืออะไรก็ตามนะคะที่เราอยากจะฝึกอ่านเนี่ยเลือกมา1บทสั้นๆนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือให้เราฝึกอ่านข้อความนั้นบทความนั้นนะคะคือซ้ำๆหลายๆรอบนะคะอ่านจนเรารู้สึกว่าเราเริ่มอ่านคล่องเราเริ่มรู้สึกแบบว่าอ่านไม่ติดขัดละนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะคือถ้ามีคำศัพท์คำไหนในเรื่องของ ความหมายเนี่ยในเรื่องของการแปลความหมายหรือว่าเข้าใจความหมายเนี่ยคือให้เราเพียงเข้าใจแค่ประมาณ 40-50% นี่ถือว่าโอเคแล้วค่ะแล้วคำไหนที่เราคำศัพท์คำไหนที่เราไม่รู้นะคะให้เราเขียนใส่กระดาษแปะไว้ก่อนนะคะแล้วพอว่างเราค่อยมาหาความหมายนะคะแต่ว่าก็คือแปะกระดาษแผ่นนั้นไว้ในหนังสือไว้ในข้อความนั้นนะคะแปะไว้นะคะยังไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องของ ความหมายคำแปลมากนักนะคะเอาละค่ะ พอขั้นตอนที่3นะคะพอเราเริ่มอ่านและอ่านคล่องแล้วพอขั้นตอนที่3ต่อไปให้เราเริ่มคือเริ่มฝึกต่อหน้ากระจกละเหมือนอย่างที่โฟบอกค่ะว่าอ่านต่อหน้ากระจกนะคะหลายๆรอบอ่านซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะแล้วให้เราพยายามจำนะคะสมมุติว่า Content นั้นข้อความนั้นที่เราเลือกมาน่ะมันมีประมาณ 10 sentence ด้วยกันนะคะให้เราคือช่วงที่เราอ่านเนี่ยให้เราพยายามจำข้อความนั้นให้ได้นะคะสักประมาณ 2-3 sentence ก็ยังดี นะคะข้อความสั้นๆนะคะให้เราจำให้ได้นะคะจำเนื้อเรื่องนั้นนะให้ได้ขึ้นใจโดยที่แบบไม่ต้องก้มมองนะคะให้พยายามคือจนมันต้องฝึกจนคล่องจนแบบว่าคืออ่านหลายๆรอบจนเรารู้สึกว่า จำให้ได้พยายามจำให้ได้สัก 2-3 ประโยคก็ยังดีนะคะต่อไปนี้มาดูขั้นตอนที่4เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วขั้นตอนนี้คือสำคัญมากๆนะคะ ต่อไปนะคะเริ่มกลับมาอ่านข้อความนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะคราวนี้เราพยายามอ่าน แต่ว่าไม่มองหนังสือบ่อยเกินไปนะคะในทางกลับกันนะคะให้เราพยายามมองที่กระจกมองตัวเองสังเกตตัวเองเหมือนที่ตอนที่โฟมองกล้องอยู่ตอนนี้โฟจะแบบว่า คิดว่าตรงนี้เป็นกระจกโฟก็จะพยายามอ่านตอนนี้ก็คือโฟอ่านนะเห็นไหมโฟมีสคริปต์อันนี้คือการฝึกนะคะโฟทำให้ดูนะคะแล้วทีนี้ก็คือว่า ให้เราอ่านสมมติ